กลับสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่อยากผ่านผู้ชายเกิน ยี่สิบ คนในชีวิต เธอจึงกลับไปตามหาเหล่าแฟนเก่าที่เคยคบหา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังไปพร้อมๆกันครับ กับการสปอยหนังเรื่อง What is your number เธอจ๋า มีแฟนกี่คนจ๊ะ หนังเปิดมาที่แอนลี่ นางเอกของเรา ทุกเช้าเธอจะตื่นนอนก่อนชายที่นอนด้วย เพื่อไปแต่งหน้าทาปากและกลับมานอนต่อ ให้ดูเหมือนว่าหน้าเธอนั้นสวยเป๊ะอย่างกับละครไทย ชายที่เธอคบอยู่ด้วยเนี่ยมีชื่อว่าลิก ซึ่งแอนลี่ก็พยายามทำดีกับเขา และได้ชวนลิกให้ไปงานแต่งน้องสาวของเธอด้วยกัน แต่ลิกเนี่ยกลับบอกว่ามันดูจริงจังเกินไป ที่ต้องไปเจอพ่อแม่ของเธอด้วย เพราะจริงๆลิกเนี่ยมันก็คิดกับแอนลี่เพียงคู่นอนเท่านั้น เราก็จะได้รู้จักกับหนุ่มเพลย์บอยห้องตรงข้ามแอนลี่ที่ชื่อว่าโคลิน ที่ทุกวันเนี่ยจะเปลี่ยนสาวไม่ซ้ำหน้ากันเลย จากนั้นแอนลี่เนี่ยก็ไปทำงาน เธอเนี่ยเป็นพนักงานการตลาดอยู่บริษัทแห่งหนึ่ง ที่มีเจ้านายเนี่ยเป็นโรคชอบดมนิ้วตัวเอง ไม่รู้ไปจกอะไรมา ซึ่งวันนี้แอนลี่เธอก็โดนไล่ออก ด้วยเหตุผลที่ว่าบริษัทเนี่ยต้องลดรายจ่าย แต่ทั้งบริษัทเนี่ยก็โดนไล่ออกอยู่คนเดียวบ้าจริงทำให้แอนลี่เนี่ยต้องเก็บข้าวของนั่งรถไฟกลับบ้าน ระหว่างนั้นเธอเนี่ยก็เปิดแมกกาซีนเล่มหนึ่งดู และได้ไปเห็นบทความที่เขียนว่าในตลอดชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยจะมีแฟนโดยเฉลี่ย สิบจุดห้า คน ซึ่งแอนลี่เนี่ยก็คิดว่ามันน้อยมาก ก็เลยลองถามความคิดเห็นของป้าที่นั่งข้างๆดู ป้าเนี่ยก็บอกว่ามันเยอะมาก ทำให้แอนลี่เนี่ยถึงกับกังวล ว่าเธอเนี่ยอาจจะเกินเกณฑ์มาเยอะ พอกลับมาบ้านเธอจึงไล่เขียนรายชื่อแฟนที่เธอเนี่ยเคยนอนด้วย เท่าที่ตัวเองเนี่ยจะนึกออก วันต่อมาแอนลี่เนี่ยก็ไปงานเลี้ยงก่อนแต่งงานของน้องสาว ที่นั่นเธอก็ได้เจอกับแม่ของเธอ และน้องสาวของเธอที่ชื่อเคที่ ซึ่งรายชื่อหนุ่มๆที่เธอเคยนอนด้วยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนนับได้ทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าคน แอนลี่เนี่ยก็ถึงกับคิดหนักต้องดื่มย้อมใจ ซึ่งแอนลี่เนี่ยก็ดื่มเมาไปหน่อยจนกล่าวอวยพรน้องเกือบไม่รอด จากนั้นเธอก็ได้ไปดื่มกับเหล่าเพื่อนเจ้าสาวต่อที่บาร์ และก็ได้ชวนทุกคนเนี่ยให้เล่นเกมกัน โดยจะเขียนจำนวนผู้ชายที่ตัวเองนอนด้วยในลงกระดาษ แล้วจะให้คนอื่นทายว่าเป็นใคร ซึ่งที่นั่นเธอก็ได้เจอกับเจ้านายเก่า โดยเขาเนี่ยก็ได้ขอเลี้ยงเหล้าขอโทษเธอ และได้บอกตรงๆว่าเธอเนี่ยไม่ได้รักในสิ่งที่เธอทำ และเมื่อแอนลี่กลับไปเล่นเกม เพื่อนๆในกลุ่มที่นอนด้วยกับผู้ชายสูงสุดก็คือ สิบสาม คน ซึ่งเท่านี้ทุกคนเนี่ยก็คิดว่ามันเยอะมากๆแล้ว แอนนี่เนี่ยจึงเนียนหยิบกระดาษตัวเองขึ้นมา แล้วฉีกแกล้งหลอกเพื่อนว่าแค่ เก้า คน แต่เหล่าเพื่อนก็จับได้ว่า สิบเก้า คน ทุกคนเนี่ยก็ถึงกับอึ้ง ซึ่งแอนลี่เนี่ยก็ถือโอกาสบอกกับเพื่อนว่าเธอเนี่ยกำลังกังวลเรื่องนี้อยู่ และได้เอาบทความที่เธอฉีกจากแมกกาซีนมาให้เพื่อนอ่าน โดยมันเนี่ยยังเขียนไว้อีกว่าผู้หญิง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่นอนกับผู้ชายเกิน ยี่สิบ คนจะหาสามีไม่ได้ ซึ่งก็ทำให้แอนลี่เนี่ยยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีก เธอจึงปฏิญาณกับเพื่อนๆว่าตัวเองจะไม่นอนกับผู้ชายคนไหนอีกจนกว่าจะมั่นใจว่าเขาเป็นคนที่ใช่ พอรุ่งเช้าอีกวันแอนลี่ก็พบว่าเจ้านายเก่าของเธอเนี่ยหลับแก้ผ้านอนอยู่ข้างๆนั่นหมายความว่าเธอเนี่ยนอนกับผู้ชายคนที่ยี่สิบไปเรียบร้อยแล้วแอนลี่ก็รีบโทรไปปรึกษาน้องสาวซึ่งน้องก็บอกให้เธอเนี่ยโชคดีและบอกให้เธอเนี่ยลองคบกับเจ้านายดูสิแต่พอแอนลี่หันไปมองเจ้านายเก่ามันก็กำลังเอามือเนี่ยล้วงเป้าตัวเองอยู่รู้แล้วว่าทำไมชอบดมมือแอนลี่ถึงก็บอกน้องว่าไม่เอาผู้ชายแบบนี้ซึ่งจู่ๆโคลินหนุ่มห้องตรงข้ามก็ดันมาขอใช้โทรศัพท์บอกเข้าห้องไม่ได้แอนลี่เนี่ยจึงใช้โอกาสนี้บอกให้เจ้านายเก่าเนี่ยกลับไปก่อนและเธอก็ได้รู้ว่าโคลินเนี่ยแค่มาหลบสาวที่เขานอนด้วยเท่านั้น จากนั้นแอนลี่ก็ได้พาน้องสาวเนี่ยไปเลือกเค้กงานแต่งซึ่งที่นั่นเธอก็ได้เจอกับโดนัลแฟนเก่าที่เธอเคยคบด้วยโดยสมัยที่คบกับเธอเนี่ยเขาก็อ้วนมากๆแต่ตอนนี้เนี่ยก็โคตรหล่อดูดีแอนลี่ก็แกล้งเดินผ่านจนทั้งสองได้คุยกันแต่ทว่าโดนัลเนี่ยดันมากับเมียแถมบอกเมียตัวเองว่าแอนลี่เนี่ยเป็นแค่เพื่อนเก่าทำให้แอนลี่เนี่ยโกรธมากที่เขาเนี่ยพูดแบบนี้ก็เลยรีบพาน้องสาวเนี่ยเดินออกจากร้านเคทีก็บอกกับพี่ว่าคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนกันได้ซึ่งแอนลี่ก็ถึงกับฉุดคิดกับคำพูดน้องเพราะคงไม่ใช่แค่โดนัลเท่านั้นที่หล่อขึ้นอาจจะมีแฟนเก่าเธอในยี่สิบคนที่เธอกลับมาคบด้วยได้นั่นคือเธอไม่ต้องห่วงเรื่องนอนกับผู้ชายเกินยี่สิบคนแล้วถ้าเธอเนี่ยได้กลับไปคบกับแฟนเก่า แอนลี่ก็กลับบ้านไปค้นหาที่อยู่เหล่าแฟนเก่าแต่ถ้าว่าชื่อเดียวกันเนี่ยก็โคตรเยอะเลยทำให้ในคืนนั้นเนี่ยเธอไม่ได้อะไรเลยนะแอนลี่จึงไปขอให้โคลินเนี่ยช่วยเพราะเขาเนี่ยเคยบอกว่าเป็นลูกตำรวจชอบขุดคุยเรื่องชาวบ้านซึ่งกัปตันกูเนี่ยก็ชอบโชว์ไม่ใส่เสื้อผ้าสักรอบเธอน่ะจะขอจ้างให้เขาเนี่ยมาช่วยตามหาแฟนเก่าตาม list ที่เธอเนี่ยเขียนไว้ให้หน่อยแต่โคลินเนี่ยก็ปฏิเสธซึ่งแอนลี่ที่ต้องพึ่งเขาจริงๆเธอจึงแกล้งเป็นน้องสาวเข้าไปลากเขาออกมาจากห้องที่ข้างในเนี่ยมีสาวอยู่ด้วยโดยตกลงว่าถ้าเขาเนี่ยช่วยเธอเขาเนี่ยสามารถเข้าห้องเธอมาหลบสาวๆได้ตลอดเวลาโคลินเนี่ยก็ตกลงทันที จากนั้นแอนลี่ก็ให้ข้อมูลแฟนเก่ากับโคลินโดยให้หาเฉพาะที่ยังไม่ตายยังไม่แต่งงานซึ่งโคลินก็ได้ถามว่าทำไมเธอเนี่ยไม่หาใหม่ไปเลยแอนลี่เนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยมีเหตุผล ไม่นานนักโคลินก็ตามหาคู่นอนคนแรกเจอโดยคนนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นนักมายากลชอบมายากลถึงขนาดกำลังปั๊มปั๊มอยู่ยังเสกเหรียญขึ้นมาโชว์ได้โดยโคลินก็ได้นัดให้แอนลี่เนี่ยมาเจอกับเขาที่บาร์ซึ่งแอนลี่ที่เห็นว่าเขายังเป็นเหมือนตอนที่เขาคบกับเธออยู่เธอเนี่ยจึงขอบายกับเขาโคลินก็ได้รู้ว่าแอนนี่เนี่ยไม่อยากเก็บแต้มเพิ่มซึ่งเธอก็ได้บอกเขาว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น วันต่อมาแอนนี่ก็ตื่นขึ้นมาพบโคลินนอนอยู่ที่โซฟาซึ่งเขาเนี่ยก็มาหลบสาวที่เพิ่งนอนด้วยจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันตามหาแฟนเก่าแอนลี่กันต่อโดยพวกเขาก็สนิทสนมกันมากขึ้นและก็ได้ที่อยู่แฟนเก่าคนต่อไปมาโดยทั้งคู่ก็ได้ไปตามหาตามที่อยู่ซึ่งแอนลี่ก็ดันไปเข้าผิดบ้านซึ่งบ้านหลังนี้ก็ดันบังเอิญเป็นของโดนัลแฟนเก่าอีกคนโดยแฟนเก่าที่เธอตามหาเนี่ยอยู่หลังถัดไปเขาเนี่ยมีชื่อว่าไซมอนโดยสมัยที่นอนกับแอนลี่เนี่ยเธอทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟและเมื่อทั้งคู่ได้คุยกันไซมอนก็ได้ชวนเธอไปหาอะไรดื่ม แต่ทว่าหลังจากนั้นแอนลี่ก็ได้บอกให้โคลินเนี่ยกาชื่อไซมอนทิ้งซะพอแอนลี่เนี่ยดันไปเมาหลุดใส่เขาไซมอนเนี่ยถึงก็ขอตัวกลับ และต่อมาโคลินก็ได้ตามหาคนต่อไปเจออีกคน โดยคนนี้เนี่ยเป็นนักเชิดหุ่น และอดีตเนี่ยเคยมาหาเคที่น้องสาวที่บ้าน แต่เคที่เนี่ยดันไม่อยู่ ทั้งคู่นะก็เลยได้ปั๊มปั๊มกันซะงั้น แต่ทว่าตอนนี้เขาก็ยังถามหาเคที่อยู่เหมือนเดิม แอนลี่เนี่ยก็เลยขอบายไปอีกคน จากนั้นแอนลี่ก็บินไปไมอามี่เพื่อตามหาแฟนเก่า ที่เป็นหมอตรวจภายใน โดยเธอเนี่ยถึงกับลงทุนอาบแดดให้เหมือนกับคนที่นี่ แต่ทว่าแฟนคนนี้เนี่ยดันจำเธอไม่ได้ แอนลี่ก็พยายามพูดถึงเรื่องในอดีตเผื่อเขาจะจำได้ ซึ่งทำยังไงเขาเนี่ยก็จำไม่ได้ แต่พอได้ลองตรวจภายใน มันเนี่ยก็ดันจำแอนลี่ได้ซะงั้น คนอะไรจำช่องคลอดเอาบ้าจริง จากนั้นแอนลี่เนี่ยก็กลับบ้าน แล้วก็ไปบ่นท้อกับโคลินว่าเธอไม่เอาอะไรแบบนี้แล้ว เพราะตอนนี้เนี่ยเธอตกงานแถมไม่มีเงิน แต่ดันต้องมาทำอะไรบ้าๆแบบนี้ บอกให้เขาในกาชื่อทิ้งไปให้หมด แต่โคลินก็ดันบอกเธอว่าเขาเพิ่งหาอีกคนเจอ แถมคนนี้เนี่ยไปถึงผู้ช่วยสวนักการเมือง ที่สมัยตอนคบกันเนี่ยเธอเคยไปช่วยเขารณรงค์ช่วยสังคมด้วย ซึ่งแอลลี่ฟังจบก็ไปหาซื้อชุดนักการเมืองมาใส่ทันที และก็ได้เดินทางไปเจอแฟนเก่าที่ห้องสมุดแห่งหนึ่ง เขาเนี่ยมีชื่อว่าทอม ซึ่งพอทั้งคู่ได้คุยกัน ก็เหมือนทุกอย่างเนี่ยจะไปได้ดี และทอมก็ได้ชวนแอนลี่เนี่ยไปงานเลี้ยงของนักการเมืองด้วย โดยทอมเนี่ยก็ได้ส่งชุดมาให้พร้อมใส่ แต่ทว่าโคลินตอนนี้เนี่ยก็เหมือนจะหึงแอนลี่เล็กน้อย และพอแอนลี่เนี่ยไปงานเลี้ยง เธอกับทอมก็เข้ากันได้อย่างดี ซึ่งทอมก็ได้ขอแอนลี่เนี่ยแต่งงาน บอกเวลาเธอกับเขาออกงานด้วยกันดูเหมาะสมกันมาก แถมทั้งคู่เนี่ยยังเคยมีอดีตกันด้วย แต่แอนลี่ก็บอกว่าเราเนี่ยยังไม่เคยจูบกันเลยนะ ทอมเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ชอบจูบ และก็ได้บอกความจริงว่าเขาเนี่ยเป็นเกย์ แอนลี่ฟังจบถึงกับหน้าซีด แอนลี่ก็ต้องหมดอาลัยตายอยากกลับบ้านไปอีกรอบ ซึ่งชีวิตเธอเนี่ยก็เจอแต่อะไรไม่รู้ และเมื่อเข้าไปที่ห้อง เธอก็ได้พบกับโคลิน โดยเขาได้เอาเหล่าตุ๊กตาที่แอนลี่เนี่ยทำเป็นงานอดิเรก เอามาใส่ตู้โชว์ให้พวกมันเพื่อให้แอนลี่เนี่ยหายเครียด แอนลี่ที่เห็นเธอก็ประทับใจมาก โคลินก็ได้ชวนแอนลี่ไปเล่นต่อที่สนามบาสกัน โดยที่นั่นเขาก็ได้ชวนเธอเล่นเกมชูตบาสถอดเสื้อ ซึ่งถ้าใครชูตลงห่วง อีกคนต้องถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้น ทั้งคู่ก็สลับกันชูตจนเหลือแต่ชั้นในกันเลย ดีนะยามมาไล่ก่อนไม่งั้นเห็นของดี แต่สุดท้ายโคลินก็ชวนแอนลี่เนี่ยไปแก้ผ้ากระโดดน้ำเล่นกัน ซึ่งพอกลับมาที่ห้อง ทั้งคู่เนี่ยก็ได้จูบกันอย่างดูดดื่ม แต่ทว่าก่อนจะเกินเลย แอนลี่ก็ได้บอกเขาว่าเธอเนี่ยไม่อยากรีบ ทำให้โคลินเนี่ยทำได้เพียงแค่จูบเธอเท่านั้น และพอเช้าอีกวัน ปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยนอนจ้องตากันจนหลับไป แอนลี่เนี่ยก็จะหวีผมกลัวไม่สวย แต่โคลินที่ตื่นมาก็บอกว่าตอนเช้าเนี่ยเธอสวยมาก ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็เหมือนจะมีใจให้กันแบบสุดๆ แอนลี่เนี่ยถึงกับแอบเอาไปเคิ้มกันเลย จากนั้นเพื่อนๆก็ได้ถามแอนลี่ว่าการตามหาแฟนเก่าของเธอเนี่ยไปถึงไหนแล้ว เพราะเธอเนี่ยต้องมีคู่ไปงานแต่ง แต่แอนลี่เนี่ยก็บอกว่าโคลินเนี่ยจะไปกับเธอ ซึ่งเพื่อนก็คิดว่าเธอเนี่ยคบกับเขา เพื่อนเนี่ยจึงพากันต่อว่าเพราะรู้ว่าโคลินเนี่ยเปลี่ยนผู้หญิงเป็นว่าเล่น แต่แอนลี่ก็บอกกับเพื่อนว่าเขากับเธอเนี่ยแค่เพื่อนกัน เวลาต่อมาแอนลี่ก็ตั้งใจทำรูปปั้นของเธอ ซึ่งแอนลี่ก็ได้รู้ความจริง ว่าโคลินเนี่ยไม่ได้บอกเรื่องที่เจอแฟนเก่าที่ชื่อเจคที่เป็นนักธุรกิจบ้านรวย แอนลี่เนี่ยก็โกรธโคลินที่ปิดบังเรื่องนี้ และบอกให้เขาเนี่ยลืมเรื่องเมื่อคืนซะ โดยเธอก็ให้เหตุผลว่าที่เธอไม่อยากคบกับเขาเพราะเขาคิดแต่จะมีอะไรกับผู้หญิง ซึ่งโคลินก็บอกว่าเขาเลิกแล้วตั้งแต่เจอแอนลี่ แต่ทว่าแอนลี่เนี่ยก็บอกว่าเธอไม่เชื่อ และจากนั้นเธอก็ได้ติดต่อไปหาเจคอดัมแฟนเก่า จนสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้พูดคุยและนัดเจอกัน เจคเนี่ยเป็นนักธุรกิจไฟแรงมาดเท่ ทั้งสองเข้ากันได้อย่างดี แถมเจคเนี่ยก็ตรงสเปคที่แอนลี่เนี่ยชอบสุดๆ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และการที่เธอเนี่ยคบกับเจคก็ทำให้แม่แอนลี่เนี่ยเห็นด้วยอย่างยิ่ง ส่วนทางด้านโคลิน ตอนนี้เสือผู้หญิงเนี่ยก็เหงาหงอยแบบสุดๆ เขากับแอนลี่เนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย และพอถึงวันงานแต่งเดซี่ ทั้งคู่ก็บังเอิญมาเจอกันอยู่หน้าห้อง โคลินกำลังจะไปเล่นดนตรีที่งานแต่งเหมือนกัน โดยเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกกับเธอว่าเขาเนี่ยไม่ชอบเล่นอะไรพวกนี้ แต่ตอนนี้เขากลับเปลี่ยนความคิดเพราะอยากหางาน และที่งานแต่งของเดซี่ งานก็ดำเนินไปอย่างเรียบรื่น ขณะที่แอนลี่กำลังเต้นรำกับเจคอยู่ เธอเนี่ยก็ตัดสินใจบอกเรื่องที่เขาเนี่ยไม่ใช่คนแรกของเธอ แต่เจคเนี่ยก็ดูไม่มีปัญหาอะไร แถมเขายังชวนให้เธอไปทำงานที่ปารีสด้วยกันหกเดือน แอนลี่ก็ต้องขึ้นไปอวยพรงานแต่งน้องสาว เธอที่เห็นว่าน้องเนี่ยมีความสุขในแบบที่เป็นตัวเอง ทำให้เธอเนี่ยอยากรู้สึกแบบนี้บ้าง พอพูดจบแอนลี่จึงตัดสินใจบอกกับเจคว่าเธอเนี่ยจะไม่ไปปารีสกับเขา และได้บอกเลิกเจคบอกเธอกับเขาเนี่ยคงไม่เหมาะสมกัน ซึ่งเจคเนี่ยก็ได้ขอตัวกลับทันที แม่ที่รู้เรื่องก็บอกกับแอนลี่ว่าลูกเนี่ยกำลังจะพลาดความสุขในชีวิตไป แต่แอนลี่ก็บอกแม่ว่าเธอไม่ได้มีความสุข แต่เป็นแม่ต่างหากที่มีความสุขแทนเธอ แอนลี่ก็บอกกับแม่ว่าเธอนอนกับผู้ชายมามากกว่า ยี่สิบ คน และเธออยากอยู่กับคนที่รับเธอได้ในแบบที่เธอเป็น จากนั้นแอนลี่ก็ไปเอาคิวงานแต่งกับผู้จัดงาน เพื่อที่จะไปตามหาโคลินตามงานแต่ง ซึ่งเธอเนี่ยก็ไปหลายที่แต่ก็ไม่เจอสักที แถมไปเจองานแต่งของไอโดนัลอีก จนสุดท้ายเนี่ยก็ตามมาถึงที่ที่เขามาเล่นดนตรี แอนลี่ก็ได้ปีนเข้าไปเพราะเธอไม่มีบัตรเชิญ โดยได้ขึ้นเวทีเนียนเป็นนักดนตรีด้วยซะเลย ก่อนจะลากโคลินลงมาจากเวที และได้ระบายความรู้สึกที่เธอมีต่อเขา ว่าเวลาที่เธออยู่กับเขามันทำให้เธอเนี่ยเป็นตัวเองสุดๆ บอกกับโคลินว่ารักนะผู้ชายคนที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งโคลินเนี่ยก็ตอบกลับว่ารักเหมือนกัน คนที่ สามร้อย กว่า ทั้งคู่ก็ได้จูบกันอย่างดูดดื่ม และเวลาต่อมาแอนลี่ก็ได้รับข้อความจากแฟนเก่าคนหนึ่ง โดยเขาเนี่ยบอกกับแอนลี่ว่าเธอกับเขาเนี่ยไม่เคยมีอะไรกัน เธอเนี่ยแค่ใช้มือให้เขาเท่านั้น นั่นหมายความว่าแอนลี่นอนกับผู้ชายมาแค่ สิบเก้า คน ทำให้คนที่ ยี่สิบเนี่ยก็คือโคลินพอดี แอนลี่เนี่ยก็ดีใจมาก ทั้งสองก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และหนังก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ที่จะสอนให้เรารู้ว่าการรักใครสักคน อดีตเนี่ยอาจไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เขาเนี่ยทำอยู่ในปัจจุบัน และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หก คะแนน Rotten Tomato ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ